สวัสดีครับ แฟนๆกีฬาในกลุ่มของ Rebound911 ครับ เช้าวันอังคารนี้เวลา 7:15 น.ก็จะมีศึกปิดท้ายสัปดาห์ที่ 4 ของ NFL นะครับ มาพรีวิวให้ได้ติดตามกัน จะเป็นการพบกันระหว่าง Seattle Seahawks ครับ ที่จะไปเยือน New York Giants ฟอร์มที่ผ่านมาครับ Seahawks นั้นสู้แต้มต่อกับผลงานจริงเท่ากันคือชนะ 2 แพ้ 1 ส่วน Giants เนี่ยชนะ 1 แพ้ 2 แต่สู้แต้มต่อเจ๊งทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่ Giants นั้นเคยชนะ ตอนสัปดาห์ที่ 2 เชือด Cardinals แบบ comeback กลับมาได้ 31-28 แต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนู้นนะครับ ไปโดน 49ers ขยี้เลยครับ 30-12 ระยะรวมเกมบุกเนี่ยเพียงแค่ 150 หลา แต่ข้อดีก็คือหลังจากที่แพ้แล้วพวกเขามีเวลาเตรียมพร้อมถึงเป็น 10 วันเลยนะครับ ปัญหาที่ผ่านมาของทีม คือบรรดาพวก offensive lineman หรือพวกยักษ์ยักษ์ที่อยู่หน้า quarterback นี่แหละ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ จอห์นไมเคิลชมิดซึ่งเป็นตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยศักยภาพอยู่อันดับล่างๆ คือเกือบบ๊วยของ NFL tackle ขวาอย่างเอเวนนิวก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวที่เจ็บเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับลงเล่นอย่างแอนดรูโทมัสซึ่งเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่านะครับ แล้วก็การ์ดก็คือเบนเบรดิสัน ขณะที่ตัววิ่งนะครับ ตัวสำคัญเลยคนนี้เซควอนบาร์กลีย์ ที่เจ็บข้อเท้าขวา ผมเช็คดูจากล่าสุดแล้วเอ็นราพอร์ตรายงาน บอกว่า อาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ยังไม่น่าจะไหว น่าจะกลับมาอีกทีคือสัปดาห์ที่ 5 เลยนะครับ ปัญหาไจแอนท์เนี่ยคือเป็นทีมที่ออกตัวแย่นะครับ ครึ่งแรกฤดูกาลนี้โดนคู่แข่งไล่ทุบไป 63-6 ครับ ขณะที่ฟอร์มของซีฮอคนะครับ2เกมหลังเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยล่ะ สัปดาห์ที่ 2 เนี่ยพลิกล็อกบุกไปชนะไลออนมา 37-31 ล่าสุดก็เอาชนะทางแคโรไลนาได้ครับ 37-27 ตัวเด่นนี่คือดาวรุ่งนะครับเคนเนตวอลเกอร์ที่ 3 เพิ่งจะได้รับเลือกเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งสัปดาห์ วิ่งไป 97 หลา 2 ทัชดาวน์รับบอลอีก 59 หลาด้วยกัน ปีนี้เนี่ยสำหรับทาง Seattle เอง Offensive Lineman ก็ยังไม่ถึงกับว่าสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่พวกเขามีทั้งเกมวิ่งและเกมขว้างติดท็อป 10 ของ NFL มีตัวดังๆ อย่าง DK Metcalf ซึ่งแม้ว่าล่าสุดนั้นอาจจะยังไม่ได้ซ้อมระหว่างสัปดาห์เพราะเจ็บชายโครง แต่ผมเชื่อว่ายังลงเล่นได้ แล้วก็ปัญหาตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของ Offensive Lineman นะครับที่ชาวโจนส์ซึ่งมีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บหัวแม่เท้าอาจจะเล่นไม่ไหว แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่า Seattle นั้นมีดีในเรื่องของการเล่นในเกมที่เขาเรียกว่าเป็น Prime Time หรือว่าเกม Monday Night Football รวมกันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาเป็นเกม Prime Time เลยนะ ช่วงหัวค่ำของเวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ย 48 หนเนี่ยพวกเขาจะชนะได้ 33 หนนะครับ แพ้แค่ 14 เจ๊าหนหนึ่ง แล้วถ้าเป็นเกม Monday Night Football อย่างเดียวนะครับ ชนะได้ 28 แพ้เพียงแค่ 12 นะครับ ถือว่าพีทแคโรลเป็นโค้ชที่เก่งมากในการทำให้ลูกทีมนั้นเตรียมพร้อมกับศึกใหญ่ประจำสัปดาห์แบบนี้ แล้วเขาเองเนี่ยไม่เคยแพ้ที่ MetLife Stadium ทั้ง 5 หนในอาชีพเลยนะครับ ก็ต้องถือว่าข่าวดีอีกอย่างหนึ่งจะมาเอาดำนะครับ ซึ่งเป็น safety ตัวดังนะครับ ก็น่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ กลับมาที่ทางนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์ซึ่งเป็นถิ่นที่เขาเคยโด่งดังมาก่อนด้วยซ้ำไป ถือว่าเกมบุกของซีแอตเทิลนี่ กำลังดุดัน แล้วก็มาเจอกับทีมรับไจแอนท์ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยชอบเน้น blitz แต่ตัวโดยรวมแล้วไม่ถึงกับดีเท่าไหร่ แล้วพวกเขาเสียระยะวิ่งไปถึง 414 หลานะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเสียระดับ 28 แต้มมาทุกนัดเลย ผมบวกทั้งเรื่องแนวโน้มบวกทั้งเรื่องฝีมือเนี่ยก็เลยคิดว่า Seattle Seahawks น่าจะมีดีพอครับ ที่จะบุกชนะทางฝั่งของ New York Giants ในช่วงเช้าวันอังคารที่จะถึงนี้ครับ เอาความคิดเห็นมาฝากกันสำหรับแฟนๆกีฬาในกลุ่มของ Rebound911 ครับ